ก็มาพบกันในโปรเจกต์อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา เดอะซีรี่ย์ อันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้ว ซึ่ง EP นี้ผลประกอบการในงวดวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 รางวัลที่ 1 เลขที่ออกก็คือ 356757 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวก็คือ 85 ซึ่งผลก็ปรากฏว่าไม่ถูกรางวัลเช่นเคยนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไป ซึ่งโปรเจกต์นี้จะมีอายุ 1 ปีนะครับ ผมก็จะลองทำไปเรื่อยๆดูว่ามันจะมีข้อคิดอะไรบ้าง โอเค คราวนี้งวดหน้านะครับ สำหรับเป็นงวดสิ้นปี ทุกๆสิ้นปีนะครับลอตเตอรี่จะออกวันที่ 30 ธันวา เป็นงวดสุดท้ายนะครับของปี เพราะฉะนั้นวันที่ 30 ธันวาจะตรงกับวันเสาร์ เราก็จะไปเลือกวันประจำสัปดาห์ก็คือวันเสาร์ในการสุ่มหมายเลขที่จะซื้อในงวดหน้านะครับ โอเค เราก็ไปที่ฟอร์ม แล้วก็เลือกวันสัปดาห์ก็คือวันเสาร์เหมือนเดิม แล้วก็กดหมายเลขสุ่ม ก็จะได้เลขนี้นะครับ ที่ผมจะทำการไปซื้อ 2 ใบเหมือนเดิม แล้วก็จะมาดูผลประกอบการกันว่าสำหรับงวดส่งท้ายปีจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่นะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับทุนตอนนี้ก็ใช้ไปแล้วทั้งหมด 480 บาท ส่วนผลตอบแทนก็ยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม ก็คอยลุ้นไปด้วยกันว่าในระยะเวลา 1 ปีนี้จะประสบความสำเร็จบ้างหรือเปล่า ขอบคุณที่รับชมครับ